สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาฉลองผู้ติดตามถึงสามร้อยนั่นเอง นี่นะคะสามร้อยขอบคุณทุกคนที่กดติดตามถึงสามร้อยนะคะ นี่เราก็จะมาฉลองกันขอบคุณมากเลยนะคะสามร้อยแล้วไป แล้วก็จะมาฉลองในบูเฮเว่นนั่นเองไปเข้ากันเลย กันตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนแรกดัวก็หายเลย โอเคทุกคนเราก็จะมา ขี่รถนะ เราก็จะต้องไปหา เราจะไม่ว้าไปนะ เพราะว้าไปมันหายากไป ไปกันเลย เราจะไปที่ทะเล เพราะเราจะ แบบฉลองที่ทะเลนะทุกคน วิว เราต้องหาก่อนนะว่า นี่นี่ตรงนี้แหละ จุดนี้แหละที่เราจะฉลอง ว้าว โอเค เราก็จะมาทำร้านอาหารก่อนฉลอง หรือทำร้านอาหารฉลองเลยแล้วกันทุกคน เอารถเป็นอันนี้ออกมาจอดไว้ จอดไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน เขาอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็คือแบบ เหมือนอัปเดตอันนี้แหละ แล้วก็มีที่เรา เราก็คือเราอยู่ตรงที่เราเขาอัปเดตนะ จึ๊บ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนะคะ โอเค แล้วก็ทำการล็อกล็อกรถรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือจอดไว้ เดี๋ยวเราจะเขียนนะ เราต้องวางตรงนี้นะ เพราะว่ามันไม่สามารถวางตรงถนนได้ แล้วก็จะเขียนว่าร้านอาหารตาม สั่ง ริม ทะเล แล้วก็จะทำการหาทะเลเลย วิอย่าเปลี่ยนสีกัน อัพเป็นสีเขียวมิ้นไหม สีเขียวแบบนี้นะกันอุ้ยหรือว่าเอาสีแดงชมพู สีม่วงดีกว่ากัน ต้องหาสีม่วงก่อนนะ โอเค เรายังไม่เปิดนะ เราต้องตั้งป้ายก่อน เรายังไม่เปิด เราต้องตั้งป้ายไว้ก่อน โอเค เราก็จะ
วางเป็นอันนี้นะคะเราก็จะเราก็จะฉลองนะขอเราจะฉลองพร้อมร้านอาหารเลย นี่นี่สวยเราจะไม่ขวางทางเลยไม่ไม่เอาเออเขามาขวางทางเลยแล้วก็จะทำทางเดินสวยๆไว้ถ่ายรูปตรงนี้นะโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปก็มาอีกนะคนอาจจะมีเสียงรบกวนนะแล้วก็ทำการต่อไปเลี้ยวต่อไปตรงนั้นนะคะเสียงต่อไปตรงนี้นะเอ้า เอาเพื่อนเราเข้าตามมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเหมือนว่าจะขีดจำกัดหมดแล้วเสียดายละเรามันก็จะมีอีกแค่สองชิ้นนะเราต้องทำอะไรสักอย่างนะคุณเราไปรับเพื่อนก่อนดีกว่าโอเคเราก็จะพาเพื่อนเราไปเลยนะคะโอเคความเร็วสูงสุดก็เท่านี้ไปกันเลยไปกันเลยโอ้ทิ้งข้างทาง อยากดู
ไปกันเลยโอ้มาผิดทางต้องไปทาง
โอเคถึงแล้วเพื่อนเอ้า
รถปีดเรานะ ต่อไปก็ทำการเอารถลงได้เลยและเราก็จะ เอารถคันนี้มาไว้ เพื่อเป็นการเหมือนมีลูกค้าคนหนึ่งนะ <laughs> โอเค โอเคทุกคนแล้วก็จะ
บอกว่าเป็นที่ถ่ายรูปนะ ถ่าย รูปได้ ต่อไปเราก็จะหาอีโมจิเพราะเหมือนเราเห็นมันมีมือที่แบบนี่ถ่ายรูปได้ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะเพราะว่าร้านเราจะเน้นสวยๆต่อไปนะคะเราก็จะคลิปนี้จะยาวหน่อยนะโอเคทุกคนเราก็จะทำเป็นน้ำพุแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ขีดเราได้แค่วิเดี๋ยวสีด้วย <laughs> เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะทุกคน โอเคเพื่อนเราก็ทำ
ทางเดินให้แล้วครับ เหมือนจะมีทั้งต่างชาติกับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ไม่ใช่ต่างชาติ ต่างชาติก็ต่างชาติด้วย นั่นแหละถูกแล้ว ไอ้ ทุกคนเราว่าเราต้อง ลบตรงไหนตรงหนึ่ง เราเพราะว่าเราจะทำเป็นอ่ะ ต้องลบสองจุดนะทุกคน มันเพราะว่าเราจะทำอะไรอะ ก็คือมันเหมือนจะทำเป็น กระทะอะไรแบบนี้นะ มันต้องลบสองจุด มันต้องหาอะไรลบ เราว่ามันก็เป็นไปได้นะที่ลูกค้าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้วไง เราว่าเราต้อง แบบเหมือนลบอันนึง ลบแบบทำให้มันมีสองอัน นะทุกคน
เพราะลูกค้าเรามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงมันก็เป็นไปได้นะ เราไม่ได้ประหยัดอึ่งพอไงนี่มันก็ได้อยู่ เพื่อนเราก็หันหลังมองไปโอเคโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวขยับหน่อย ส่งไปที่โอเคตอนนี้เราก็จะหาแบบที่ทำครัวกันนี่แหละตรงนี้แหละที่เราจะไปทำครัวหรือว่าตรงไหนที่คลิปนี้จะยาวนะเราก็จะเขียนว่าห้ามเข้าเพราะว่ามันแบบเรากำลังทำอาหารอยู่เอาเพื่อนเขาไปไหนอ่ะอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่นี่เรานะคะก็จะไอ้แมวเรานะคะก็จะทำการเรานะคะก็จะทำการหาอันดับแรกก็คืออันนี้แหละไม่ว่าขีดจำกัดก่อนที่ทำไมถึงห้ามเข้าเพราะว่าแบบก็คือมันเป็นนะมันก็คือเรากำลังทำอาหารอยู่นะทุกคนทำอาหารก็ไม่เข้าอยู่ห้องน้ำไม่มีแล้วก็จะทำการหาก่อนนะถ้าเกิดพร็อพยัง อะไรอ่าไม่มีถ้าเกิดพร็อพยังขีดจำกัด น่าจะเอาได้สองอันจริงๆ เราน่าจะต้องทำเราน่าจะต้องเอาห้ามเข้าออก โอเค เอา แล้วเราก็ทำอาหาร นี่ ได้แล้วไปทำอาหารไกลหน่อยนะทุกคนเอาเครื่องหายไปใส่ อยู่ไหนเราจะถามเพื่อน คลิปนี้ยาวขอโทษนะคะเพราะว่าแบบอ๋อ ต้องไปปรับความเร็วนะคะเราก็จะตัดนะ โอเคต่อไปเราก็จะต้อง ลบอันนึงก่อนเพราะเราก็จะฉลองนั่นเองนี่เราก็ต้อง
ลบอันนึงก่อนนะ ลบกันลบก่อน แล้วก็จะทำการชะลอ ต้องหาอันนี้ก่อน ยูฮู ว้าว ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามถึงสามร้อยนะคะ ว้าว นี่สวยงามเลิศ เอ้าหมดแล้วเหรอ เอ้าอ๋อ thank you เย้ เราก็ต้องประหยัดหน่อย ยูฮูสวยมาก สวยมากเลยเวลานี้อ่ะทุกคนต้องขอบคุณเพื่อนนะครับ โอเค เวลาก็สวยก็หมดเป็นที่เรียบร้อย เราก็ต้องเอิบเอาเดิมมานะ นี่ แล้วก็ปรับสีเป็นสีม่วงแล้วกัน ว้าวสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราไปตัดต่อนะคะ โอ้โห เพื่อนก็ทำแบบเลิศเกิน แค่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กดติดตามเยอะๆนะ